นะครับพอดีมีเพื่อนๆนะครับ อยากจะให้รีวิวลูกไก่นะครับ ก็เลยมารีวิวให้ดูนะนี้เป็นลูกไก่อายุประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับมีเพื่อนๆสนใจนะครับ สอบถามมานะครับ ชุดนี้เป็นลูกของพ่อพันธุ์นะครับ ที่ผมเพิ่งปล่อยไปเมื่อ ไม่นานนี้นะครับ ชุดแม่นี้ก็เป็นแม่ลูกเพาะนะครับ ที่ผมเพาะขึ้นมานะครับ เป็นลูก แจ้นะครับ มหานครสำหรับชุดแม่นี้นะครับ แล้วก็ อันนี้คือลูกนะครับนะเห็นนะพ่อพันธุ์ชุดก่อนนะครับ เป็นพ่อพันธุ์ที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ โครงสร้างดีนะฮะอันนี้ลูกออกมาก็ นี่ครับ อันนี้ลูกเดือนหนึ่งนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เดือนหนึ่งนะครับ แข็งแรงนะครับ ผมนี่นะครับ และโครงสร้างก็น่าจะเหมือนพ่อด้วยนะครับนี่ครับ ดูนะครับ ลูกไก่เดือนหนึ่งนะครับนี่ครับมีเพื่อนๆสอบถามนะครับ สนใจลูกไก่นะครับ บอกให้รีวิวให้หน่อยนี่นะครับ อันนี้นะครับชุดแม่นี้นะครับ มีประมาณ10ตัวนะครับ ชุดตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แล้วก็ตัวดำนะครับตีดื้อๆนี่นะ <laughs> เป็นแม่พันธุ์นะครับ ที่เพิ่งนำเข้ามาก็เป็นสายบิ๊กกัปนะครับ สายบิ๊กกัปก็มีทายาทแค่2ตัวนะครับ นี่นะครับ ให้ดูครับ มีทายาทแค่2ตัวนะครับ นี่ครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับที่เพื่อนๆสอบถามนะครับ แล้วก็สนใจนะครับ อายุก็ เดือนหนึ่งแล้วนะครับ ดูนะครับ ดูสีสันนะครับ ดูสีตัวขาวนะครับ น่าจะออกไปทางข้อนะครับ สีขาวส้มๆหน่อยนี่ครับ แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ ผมถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ ทักทายกันเข้ามาได้มีแค่10ตัวนะครับ ผมมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ ชุดนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ สอบถามกันเข้ามานะครับ นี่นะครับ สำหรับลูกไก่นะครับ ผม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ปึ๊บไหนแล้วนี่นะครับ นี่ครับรุ่นนี้นะครับ